สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสาระธรรมนำสุขครับเฮาปะกันเป็นประจำตึงวันเวลาตีห้าจนถึงเวลาตีห้าเกิงดิจิทัลทีวีหมายเลขสิบเอ็ดและปะกันแห่งหนึ่งช่องต่างก็คือต่างเพจ NBT North ครับวันนี้ผมเองนรินทร์ใจมโนครับปาคุณผู้ชมมาอยู่ตีวัดราชประดิษฐ์ตำบลแม่นาอำเภอเจียงดาวจังหวัดเจียงใหม่จะได้มาสนทนาธรรมกับพระประหลัดสตายุธรรมทีโปเลขานุการเจ้าคณะตำบลปิงโค้งประธานพระนักเทศทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สามและเป็นเจ้าอาวาสวัดลาดประดิษฐ์ตำบลแม่นะอำเภอเจียงดาวจังหวัดเจียงใหม่นมัสการพระคุณเจ้าครับ
เจริญพรโยมพี่เอก
ครับวันนี้ก็ได้มาแหมรอบหนึ่งสำหรับวัดราชประดิษฐ์ติดเจียงดาวที่นี้
เจริญพร สาธุครับ
ครับวันนี้จะได้มาสนทนาธรรมกับพระคุณเจ้าอาจจะมาเน้นในเรื่องของสุขภาพนะพระคุณเจ้า
สาธุ อืม
ตามแนวของหลักธรรมแล้วสามารถช่วยให้พุทธศาสนิกชนหรือว่าผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยอายุยืนได้ตัวได้เหมือนกันครับพระคุณเจ้าครับ
อ่า เจริญพรนะ ในส่วน การใช้ชีวิตเนาะในยุคสังคมปัจจุบันนี้ก็จะเห็นได้ว่าสุ่มเสี่ยงนะในการเป็นอยู่การครองชีพต่างๆ
ครับ
ล้วนแล้วเกิดจากการกิน การเป็นอยู่การดำรงชีวิตในดังเช่นปัจจุบันนี้ก็มีภัย เรียกว่าภัยยุคไฮเทค
ครับ
ในสมัยก่อนนี่บ่มีนะ
อืม
ก็คือเรื่องของฝุ่น ควัน พีเอ็ม
ครับ
สองจุดห้า สิ่งเหล่านี้ก็เป็นภัยเงียบ เป็นภัยเงียบ เป็นภัยคุกคาม ที่สมัยปู่ย่าตายายเรานี่บ่มี
ครับ
ถึงแม้ว่าจะเผาไร่เผาสวน ก็บ่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น แต่ในยุคที่โลกาภิวัตน์
อืม
มัน มันมีสิ่งเหล่านี้ที่มันน่าจะเกิดขึ้นนะ ใน ในยุคก่อนที่ปู่ย่าตายายเรายัง ตักน้ำบ่อกินนะ
ครับ
ยังบ่ได้ซื้อน้ำกินอย่างปัจจุบันนี้เราก็บ่น่าเชื่อว่าแหมน้อยเราจะได้ซื้อน้ำกินนะ
อืม
แล้วมาแน่ต่อไปในวันข้างหน้าอนาคตเราอาจจะได้ใช้เครื่องออกซิเจนซื้ออากาศหายใจก็ได้ในในบอกว่ามันจะเกิดขึ้นก่อในหลักธรรมของทางพระศาสนานี้การดำรงชีวิตจะได้นะให้มีอายุยืนนี่นะถ้าในตามหลักธรรมคำสอนของพระศาสนาเฮานี่ก็จะต้องมาพูดถึงเรื่องศีลผู้ที่รักษาศีลนะ
ครับ ครับ
เพราะว่าหลักศาสนาเฮาก็ต้องหนีบ่พ้นนะไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาอยู่แล้วท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านใดนะที่อยากจะมีอายุมั่นขวัญยืนนะอายุแปดสิบเก้าสิบนะร้อยปีนะในทางพระศาสนาก็ว่าเราจะต้องรักษาศีลข้อหนึ่งให้ได้
ครับ
คือปาณาติบาคือบ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
อื
บ่ทำชีวิตของสัตว์อื่นให้ล่วงไป
ม ครับ
นะถ้าเราฝึกเป็นประจำทำอย่างเนี้ยเว้นจากการฆ่าสัตว์บ่ว่าสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ไม่เป็นเหตุแห่งการเบียดเบียนชีวิตสัตว์อื่นในทางพระศาสนาในทางหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสรับรองว่าบุคคลผู้นั้นจะมีอายุมั่นขวัญยืน
อื
เพราะว่าบาบาบาได้เบียดเบียนชีวิต
ม ครับ
สัตว์หรือบุคคลอื่นให้ตายตกไปแล้วก็จะมีของแถมแถมอย่างหนึ่งก็คือทำยังไงบ่ฮื้อเฮาเป็นโรคเป็นภัยเยอะ
ครับ
นะบ่มีโรคบ่มีภัยญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทุกคนนี่ล้วนแต่ปรารถนาดังคำที่ท่านว่าอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เรามีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยถึงจะมีอายุมากแต่สุขภาพสมบูรณ์ดีแข็งแรงดี
อืม
บ่เจ็บบ่เป็นบ่เมื่อยบ่ไข้เนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐความบ่มีโรคเพราะฉะนั้นทำยังไงท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังที่เฮาจะฮื้อเฮาบ่มีโรคบ่มีภัยมาเบียดเบียนให้มีสุขภาพแข็งแรงนะก็คือในทางพระศาสนาแล้วท่านก็ได้สอนได้บอกไว้ว่าอย่าได้เบียดเบียนสัตว์อื่น
ครับ ครับ
เบียดเบียนในที่นี้ก็คือบ่ทรมานสัตว์บ่ทรมานสิ่งที่มีชีวิตบ่กักขังหน่วงเหนี่ยวนะบ่กักขังหน่วงเหนี่ยวบ่ทรมานอย่างใด
อืม ครับ
ดังเช่นว่าเราเอานกมาขังไว้ในกรง
อืม
ถามว่ามันสะดวกไหมมันสะดวกสำหรับสัตว์นะบ่ต้องหา
ครับ
ตื่นมาก็มีกิน มีน้ำกิน มีอาหารกิน มีข้าวกิน แต่ว่ามันบ่สบายพี่เอก
ด้วยธรรมชาติของนกมันต้องบินขึ้นลงไปไกลๆได้ทุกตี้ทุกแห่งแต่เรามาจำกัดเปิ้นอยู่ในกรงน้อย
เจริญพร เจริญพรสาธุ ใช่ เขาเรียกว่าสะดวกแต่ไม่สบาย
ๆครับ
มันทรมานไหม
อืม
ทรมานนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไก่ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรก็ตาม ที่เขาอยู่ตามธรรมชาติ
ครับ
แล้วเรานำมากักขังหน่วงเหนี่ยวเนี่ย มันได้รับความทุกข์ทรมาน
อืม
มันก็ทำให้เป็นเหตุ เป็นปัจจัยให้เราบุคคลที่ทำอย่างนี้แหละ
ครับครับ
มักจะมีโรคมีภัย เป็นโรคเป็นภัยเยอะ
อื
นี่นะ เพราะฉะนั้นแล้วท่านสาธุชนญาติโยมผู้ฟัง
ม
ถ้าเราหวังว่าเราอยากจะมีสุขภาพแข็งแรง
ครับ
บ่มีโรคบ่มีภัยมาเบียดเบียนนะเราก็บ่ต้องที่จะทรมานสัตว์ หรือว่าไปเบียดเบียนสัตว์อื่นให้ได้รับความเดือดร้อน อย่าง อย่างเนี้ยก็จะทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรง
ครับ
ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บ บ่มีโรคมารุมเร้าเฮา ก็
อืม
ถ้าด้วยเหตุว่าบ่มีกรรมหนักนะ
ครับ
บ่ บ่มีเหตุที่เป็นกรรมหนัก จะทำให้มาบั่นทอน อ่า ก็จะสามารถทำให้มีสุขภาพแข็งแรงได้ อ่า อันนี้เป็นต้น
พระคุณเจ้าอู้ถึงคำว่าการบ่เบียดเบียนสัตว์นี่บ่ได้หมายความว่าอันจะต้องแบบบักกินเปิ้นอย่างเดียว แต่เหมือนที่พระคุณเจ้าได้ยกตัวอย่างไปก็คือการตีเลี้ยงนกแต่เอานกขังไว้ในกรงอันนั้นก็คือเป็นเป็นแหมอย่างหนึ่งที่เขาควรจะเลี้ยงตัวเองเหมือนกันครับพระคุณเจ้าครับ
ใช่
ครับ
บ่ บ่น่าจะทำ
ครับ
นะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า
อืม
อ่า เรา มันเป็นธรรมชาติของเขาอะ
ครับ
เราก็บ่ควรจะไปจับไปยับเปิ้นมา
อืม
มากักมาขังไว้นะ เหมือน เหมือนที่กล่าวไปข้างต้นว่ามันสะดวก
ครับ
แต่มันบ่สบาย
ครับ
นะ ธรรมชาติมันก็ต้องอยู่ของมันแบบนั้นนะ อ่า ถ้า ถ้าเราไปแบบจำกัดมันในการอยู่การกินของมันเนี่ย
อืม
มันทำให้อึดอัดนะแล้วก็เศษกรรมพวกนี้มันก็จะสะสมไป
ครับ อืม
แล้วก็มันจะกลับมาหาเรา
ครับ ครับ
ไปหาหมดหาหมอบ่หายนะ เนี่ย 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 มันถ้า ถ้าเราเว้นจากสิ่งเหล่านี้ได้นะ มันจะทำให้เราห่างไกลจากโล
ครับ
โลคาพยาธิ ห่างไกลโรคไกลภัยนะ ก็จะอยู่ไปได้นะ อายุมั่นขวัญยืนอย่างที่กล่าวไป
ได้ยินพระคุณเจ้าอูจีอีเราเอกคิดถึงตี มีคนสองสามีภรรยาโพสต์ลงโซเชียลว่า คือ คือสองคนเนี้ยแต่งงานกันมาเมินแล้วแต่บ่มีลูกสักเตื้อ แต่กลับไปมองแหมอย่างหนึ่งว่าเปิ้นเลี้ยงแมวกับเลี้ยงหมาไว้เยอะพระคุณเจ้าครับ
เจริญพร
แต่หมากับแมวที่เปิ้นเลี้ยงอยู่เนี่ยเอาไปทำหมัน สองคนนี้ก็เลยมาคิดว่าเป็นเพราะว่าเอาสัตว์ไปทำหมันหรือเปล่า
อืม
ทำให้เราสองคนไม่มีลูกสักทีพระคุณเจ้าครับ
เจริญพร
ครับ
ในส่วนนี้อาตมาถ้าถ้ามองมองตรงนี้ก็ก็มีส่วนนะ
ครับ
เพราะว่าเราผิดธรรมชาติเนาะ
อืม
น่ะไปทำหมันไปจำกัดเปิ้ลนี่นะเออมันอาจจะมีส่วนแต่บ่มากหรอกแต่ว่าเราเราต้องย้อนไปดูนะว่าในอดีตนะเคยทำอะไรมาบ้างเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เรามาสามารถที่จะเรียนรู้ได้นะแต่ว่าแต่ก็บ่ควรนะนะแต่มันต้องมีเหตุ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าบ่ต้องทำไปทั้งหมดไม่ใช่มันต้องมีเหตุมีปัจจัยที่เราจะต้องไปทำตรงนั้น
อืม
แต่ถ้ามันมันเกินกว่าเหตุเกินกว่าปัจจัยเราก็บ่ต้องไปทำ
ครับ
เราก็ปล่อยตามธรรมชาติหรือว่าเราก็บ่ต้องมาเลี้ยงดีที่สุดเพราะว่าเราจะต้องรับผิดชอบต่อตนเอง
ครับ
แล้วเราต้องรับผิดชอบต่อสัตว์ที่เรานำมาเลี้ยงและท้ายที่สุดเราต้องรับผิดชอบต่อสังคมอันนี้จะเป็นปัญหาสังคมถ้าเลี้ยงบ่ได้
อืม ครับ ครับ
มันมันจะทำให้เป็นปัญหามันไม่จบไม่สิ้นนะ
เหมือนกับอะหยังก็กฎแห่งกรรมที่เปิ้นเคยทำเป็นละครออกมาว่าตอนเป็นละอ่อนชอบเอาบะทบใส่คางคกแล้วก็จุด ก็จะเป็นสิ่งที่ละอ่อนแบบม่วนกัน
เจริญพร
พอใหญ่ขึ้นมาคนคนเนี้ยประสบอุบัติเหตุ
เจริญพร
ก็คือปากเวอะหวะเหมือนกับคางคกที่เขาเคยทำไว้ตอนเป็นเด็ก
สาธุจริง
อันนั้นมันก็คือย้อนมา
จริงๆอันนี้เป็นเป็นเรื่องจริงครับ
ทันทีเหมือนกัน ครับครับ
เพราะว่าในในศาสนาเรานะก็ก็สอนให้เชื่อเรื่องกรรมผลของกรรม
อืม
ทำกรรมใดไว้
ครับ
ก็ต้องรับผลของกรรมนั้นไปเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนท่านผู้ฟังเราหวังความสุขเราเกลียดทุกข์รักสุขฉันใด
ครับ
สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกใบนี้ก็ต้องเกลียดสุขรักทุกข์เหมือนเกลียดทุกข์รักสุขเหมือนเรา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะทำมาอย่างเนี้ยเราก็ต้องคิดถึงใจเขาใจเราเราเกลียดทุกข์ยังไงเขาเหล่านั้นก็เกลียดอย่างนั้น
ครับ
เราหวังความสุขยังไงเขาก็หวังอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราอย่าไปเบียดเบียนเขาเลยนะเราก็ต่างหวังความสุขความสบายเหมือนกันเราก็ย้อนมาว่าเราจะทำยังไงนะว่า
อืม
การกระทำของเราจะบ่ไปเบียดเบียนผู้อื่น
ครับ
บ่เบียดเบียนตนเองและสังคมนั้นหมู่บ้านนั้น บ้านเมืองนั้นก็จะอยู่กันแบบมีความสุข นะบ่เบียดเบียนกันอยู่กันแบบ
ครับ
ร่มเย็นเป็นสุขว่าอันนะ
ต้นรายการพระคุณเจ้าได้อู้ถึงเรื่องของการไม่กินทั้งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่อย่างเอี้ยเอก็เลยย้อนไปถึงว่ามันก็จะมีเทศกาลกินเจตีเฮาให้เฮาแบบพยายามแบบจะบ่กินบ่กินแบบเนื้อสัตว์ต่างๆแต่ถ้าเฮามายากกันตลอดทั้งปีอย่างเอี้ยมันก็จะยากเฮาเฮามีวิธีอย่างใดดีครับตีแบบ
เจริญพร เจริญพร
ควรเลี่ยงสัตว์ใหญ่ไปเลยหรือกินอย่างใดตีตีมันดีต่อสุขภาพแล้วก็บ่ได้ไปเบียดเบียนสัตว์เหล่านี้ตัวครับว่าคุณเจ้าครับ
เจริญพร ก็อยากจะแนะนำให้เป็นกลางๆนะ
ครับ
ไม่อยากจะให้ไปยึดติดกับการกินอะไรพวกนี้นะ ให้ให้ ปฏิบัติพอดีพอดีเนาะ
ครับ
ไม่ ตนเองก็ไม่เดือดร้อน เพื่อนๆก็ไม่เดือดร้อนในการกินนะ บางครั้งมีปัญหาเรากินเนื้อเพื่อนไม่กิน
อืม
แล้วก็ไป อยู่ออฟฟิศเดียวกัน
ครับ
อยู่สถานที่เดียวกันเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะมีปัญหานะ ก็ เอาที่ทำแล้วสบายใจสิ่งไหนก็ตามที่เราทำแล้วสบายใจนั่นคือบุญ
ครับ
นะไม่ไม่ต้องไม่ต้องมี ข้อจำกัดให้ตนเอง ไม่ต้องขีดกรอบให้ตัวเองว่าจะต้องทำแบบนี้ จะต้องเอาแบบนี้เอาจนได้อย่างเงี้ยคือ
อืม
มัชฌิมปฏิปทาเอาแต่พอดีพองาม
ครับ
เราไม่เดือดร้อนเพื่อนไม่เดือดร้อน และสัตว์ไม่เดือดร้อน
ครับ
กินได้ก็ทำใจให้สบายก็แล้วกัน ไม่ต้องว่าจะมังสวิรัติจะเจทั้งหมดเลย ไม่จำเป็นนะในในใน
อืม
อาตมาคิดว่าอย่างนั้นนะเอาเอาที่เราสบายใจ
ครับ
และเราอยู่กับสังคมได้เพราะว่าเราเป็นสัตว์สังคมนะ เราต้องพบปะผู้คน
ครับ
เราต้องอยู่กับ คบค้าสมาคม เราก็อย่าไปฝืนให้มันมาก
อืม
พอดีพองาม
ครับ
นะใจเขาใจเรานะอย่าไปคิดว่าฉันจะต้อง วิเศษอยู่คนเดียว
อืม
ทำได้อยู่คนเดียวเป็นการเอาชนะกัน
ครับ
อย่างนี้ก็ ไม่ไม่ใช่ผู้ปฏิบัติอะนะเอาพอแต่พอดีพอดีนะ
ครับเพราะอย่างอี้หลายๆคนบอกว่าอ่าแต่ละปีกินกินจิ้นกินเอียงมาเยอะอันก็จะขอไถ่บาปด้วยการไปไถ่ชีวิตโคกระบืออย่างเอี้ยมันมันแลกกันได้ก็ครับพระคุณเจ้าจริงๆแล้วอะ
ตามจังหวะ สาธุ ก็ แลกกันได้ไหมไม่ได้หรอกครับ
ครับ
แต่ว่า แต่คิดที่จะทำนั้นมันเป็นกุศลแล้ว
อือฮึ
ตอนที่เราคิดว่าจะทำ จะทำจะไถ่ชีวิตเนี่ย
ครับ
มันเป็นกุศลกรรมละ เป็นกรรมดีที่มันเกิดขึ้นในใจเรา แล้วเรายิ่งได้ไปทำอีกนี่มันก็ ทวีคูณเพิ่มบุญขึ้นไป
อืม
นะเพราะฉะนั้นก็ทำได้นะเหมือนเหมือนไม่ต้องไม่ต้องมีข้อจำกัดอะไรอย่างมากมาย คิดจะทำดีก็ทำไปเลย
ครับ
อ่าไม่ต้องตั้งโจทย์ให้ตัวเองเยอะไม่ต้องว่าจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้นะอยากจะทำก็ทำไปเลยเพื่อมันสบายใจทำแล้วละผลของการทำนั้นมันก็จะย้อนกลับมาหาเรา
อืม ครับ
ไม่ต้องคิดไปว่าเราจะทำแล้วคนนั้นจะเป็นอย่างนั้นคนนั้นจะเป็นอย่างนี้บางคนใส่บาตรเนี่ยยังห่วงนะว่าตุ๊เจ้าจะเอาไปอย่าง
อื
อ่าใส่บาตรแล้วไปทำบุญแล้วตุ๊เจ้าจะได้กินก็ตุ๊เจ้าจะเอาไปอย่างก็อันนั้นเรายังห่วงอยู่
ม ครับ
เพราะฉะนั้นการจาคะการบริจาคเนี่ยคือการตัดความตระหนี่ออกไปตัดความห่วงออกจากใจเขาไปให้ทานแล้วก็เหมือนกรรมประกอบว่าเฮือตานแล้วบดีกาดแก้วกินแหนงเฮือตานไปสละไปออกไปเปิ้นจะเอาไปอย่างเรื่องของเปิ้น
ครับ
แต่ส่วนเราที่เราได้ทำมันสำเร็จแล้ว
อื
มันได้บุญแล้ว
ม ครับ
นะอันนี้จะเป็นเทคนิคในการวางใจในการทำคุณงามความดีบ่ว่าจะเป็นการให้ทานบ่ว่าเป็นการประพฤติปฏิบัติ
ครับ
ในการกินการอยู่ของเฮาก็ตาม
ครับ
เฮาอย่ามีเงื่อนไขและข้อแม้ให้ตัวเก่าทำได้แบบสบายใจทำได้อย่างอิสระอันนี้คือธรรมะของพระพุทธเจ้า
เพราะบางทีเราได้ซองขาวทำบุญผ้าป่ามา เราก็จะทำไป อาจจะมีความจมเล็กน้อยว่าจะถึงพระถึงวัดหรือเปล่า เราก็บ่รู้
เจริญพร
ก็ ก็คือทำเพื่อความสบายใจ จะไปที่ไหนก็ ก็สุดแล้วแต่
ถูกต้อง
ครับ
คือถ้าสมมติว่าเปิ้นเอาซองขาวมาให้
ครับ
ถ้าเราใส่ร้อยหนึ่งเราบ่สบายใจเนี่ยเราก็ใส่ยี่สิบ
อืม
นะถ้าเราใส่ยี่สิบเราไม่สบายใจเราก็ลดลงมา
ครับ
เราถ้าในการที่เรากระทำลงไปอ่ะยิ่งเราไม่สบายใจเราไม่ต้องทำ
ครับ อืม
มันไม่ได้บุญ
แต่บางคนบอกว่า
อ่า
มักจะแซวกันว่า ทำ ยี่สิบ บาท แต่ยกมือท่วมหัวขอรางวัลที่ หนึ่ง
อืม
มันก็ส่งผลจะอั้นบ่ได้ มันก็ว่าคุณเจ้าครับ
มันไม่อยู่ที่จำนวนนะมันอยู่ที่มันอยู่ที่เจตนาเรา
<chuckles> ครับ ครับ
มันอยู่ที่เจตนาเราอยากเป็นเทวดาเราก็ต้องทำตัวเป็นเทวดา
อืม
เราอยากเป็นสัตว์เดรัจฉาน
ครับ
เราก็ต้องจู้จี้ขี้บ่นเหมือนนกเหมือนสัตว์อ่ะมันจู้จี้ขี้บ่นอย่างนั้นเราก็ทำตัวเหมือนเดรัจฉาน
อืม ครับ
เราก็จะเป็นอย่างนั้น
จริง ๆ การทำบุญมันบ่ได้บังคับอยู่แล้วแม่นก่อพระคุณเจ้าครับ
เจริญพรถูกต้องครับ
มี สิบ บาท ก็ ก็แล้วแต่กำลังศรัทธา
ถ้าไม่สบายใจก็ไม่ทำก็ได้
อ๋อ
ครั้งหน้าค่อยทำ
ครับ ๆ
ครั้งหน้าสบายใจแล้วค่อยทำนะแล้วถ้าไม่สบายใจแล้วฝืนทำนี่มันไม่ได้บุญ
อื ม ครับ
บุญมันบ่เกิดนะ
เพราะอย่าง อย่าง อย่างบางคนเห็นว่า โอ้ ป้อเลี้ยงเอี้ยงคำเปิ้นบริจาคกันเป็นหมื่นเป็นแสน แล้วเปิ้นก็รวยติ๊ก ๆ เราก็อยากรวยกับเปิ้น อันนั้นเราก็บริจาค เซาะสตางค์มาบริจาคเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างเปิ้น
อันนั้นเข้าใจผิด
ครับ
นะเข้าใจผิด ทำทานเนี่ยไม่ต้องมีจำนวนนะ
ครับ
ไม่ไม่อยู่ที่จำนวน อยู่ที่ความศรัทธา อยู่ที่ความสบายใจความเลื่อมใสของเราที่มีต่อผลของทานนั้น
ครับ
ว่าเราให้ทานแล้วเรามีความปิติ ก่อนให้มีความสุขไหม
ครับ
ขณะให้มีความสุขไหม
อืม
ให้ทานแล้วให้ไปแล้วมีความสุขไหม
ครับ
สามขั้นตอนนี้มันมันต้องมีความสุขหมดนะอ่าทานที่เราให้เนี่ยมันถึงจะสำเร็จแต่ถ้าก่อนให้ก็ไม่มีความสุขระหว่างให้ก็มีความสุขให้ไปแล้วยังลังเลสงสัยมันก็ไม่ได้อะไรนะ
อั้นก็บ่ทำ อั้นก็บ่ทำดิ
<laughs> ไม่ไม่ใช่มาทำ
ครับ อั้นไว้
ต้องก่อนจะทำทานก็ต้องทำใจของเราก่อน
ครับ
อ่าทำใจของเราให้สบายก่อนทำใจให้เราให้เยือกเย็นให้สงบระงับก่อน
อืม ครับ
อ่าตัดความกังวลทั้งหลายออกไปทำใจให้ใสๆบริสุทธิ์อืม
อืม แต่จริง ๆ การทำบุญเนี่ย อย่าง อย่างสมมุติวันเนี้ยวัดประกาศว่า เออ จะสร้างวิหาร สร้างโบสถ์ ป้อเลี้ยงเอี้ยงคำเปิ้นบริจาคเป็นหมื่นเป็นแสน แต่เราบ่มีสตางค์เลย อั้นเราเอาแฮงมาจ้วยแปลงอย่างเอี้ย อันนี้ก็เป็น
ได้
ถือการทำบุญแหมอย่างหนึ่งเหมือนกันครับพระคุณเจ้าครับ
อนุโมทนาบุญก็ได้
ครับ
แค่ยกมือสาธุอนุโมทนา
อืม
ในทางพระศาสนาอนุโมทนามัยอยู่ในกุศลกรรมสิบประการ
ครับ ครับ
อ่าอย่างที่เราคุยกันเนี่ยเรานั่งคุยกันเนี่ยเราเราให้ธรรมะกัน
ครับ
ธรรมสวนะมัยบุญเกิดจากการฟังธรรมเห็นไหมนะท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านก็ดีที่ได้รับชมรายการนี้ก็ดีได้ยินได้ฟังธรรมะที่อาตมามาสนทนาธรรมกับโยมพี่เอก
อืม ครับ
นะได้รู้ในสิ่งที่บ่เคยได้รู้อ่าได้หรือว่ารู้แล้วก็ได้ยินได้ฟังเห็นก็เข้าใจยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับ
อันนี้ก็คือบุญเกิดจากการฟังนี่ก็ได้บุญเหมือนกันบ่จำเป็นจะต้องมาให้ทานแล้วก็อีกประการหนึ่งที่ที่กล่าวไปเบื้องต้นว่าการรักษาศีล
อืม ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นบุญเหมือนกันบุญทำได้ศีลไมยไงรักษาศีล
อืม ครับ เพราะอย่าง อย่างบางทีอะ เอก เอกมักจะเห็นคนบอกว่าไปทำบุญมาตี้ไหนตี้นี่เอี้ย แล้วก็ให้ทุกคนแบบสาธุ ๆ ทั้ง ๆ ที่เอกบ่ได้ไปทำบุญตวยเปิ้นน่ะ แล้วเอกไปเม้นคำว่าสาธุ อันนั้นคือเอกได้บุญหรือว่า หรือยังไงอนุโมทนา
อนุโมทนามัย
อนุโมทนามัย อย่างเอี้ยกะครับ
ใช่อนุโมทนาคือบุญเกิดจากการอนุโมทนา
ครับ
สาธุอย่างเงี้ย
ก็ถือว่า ว่าเป็นการได้บุญตวยเปิ้นเหมือนกันอี้แหละ
คำว่าสาธุนี่ไม่ยากนะ
ครับ
แต่วันหนึ่งเราสาธุกี่ครั้ง
อืม
คนไหนสาธุบ่อยคนนั้นได้บุญนะอืมสาธุนะ
อ๋อ กะครับ ครับ
มันละเอียดอ่อนนะสิ่งเหล่านี้นะ
ครับอ๋อ
อ่า
ผม ผมถึงสัง ถึงมางงว่า เอ๊ะ บางคนบอกว่า วันนี้ไปตักบาตรแต่เช้ามาแล้วมีคอมเมนต์ สาธุ สาธุ อย่างเดียวเองก็ว่า แล้ว แล้วเราบ่ได้ฮอมสตางค์กับเปิ้นในการไปทำบุญแล้วเราจะได้บุญอย่างใดอะครับ
เรายินดีไงเรายินดีในบุญที่ท่านทำ
ครับ
เราก็น้อมอนุโมทนา
อืม
สาธุ
ครับ อันนั้นก็เป็น เป็นแหม
ต่อไปต้องสาธุบ่อยๆนะ
ครับ ต้องหมั่น หมั่นสาธุ
ใช่อาสาธุสาธ
ครับ สาธุ <chuckles>
ุ สาธุ
ครับ อันท้ายรายการอย่างอี้เดี๋ยวฮื้อพระคุณเจ้าได้ฝากข้อคิดฮื้อกับคุณผู้ชมทางบ้านแหมสักหน่อยละครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญหรือว่าการบ่เบียดเบียนสัตว์อย่างงี้ครับพระคุณเจ้า
หลังจากที่ได้ฟังข้างต้นว่าการรักษาศีลก็ดี การให้ทานก็ดี หรือว่าการสาธุในการอนุโมทนาในการทำความดีของบุคคลอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นบุญเป็นกุศลเล็กๆน้อยๆเหมือนดังธรรมบทพุทธพจน์ท่านว่าสุโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ท่านสาธุชนหวังความสุขความเจริญก็พึงสั่งสมบุญเล็กๆน้อยๆให้มันเกิดขึ้นในจิตในใจของเราการทำบุญเหมือนการอาบน้ำบ่ต้องมีใครเห็นแต่เราก็ควรที่จะทำทุกวันก็ฝากข้อคิดไว้ให้กับศรัทธาสาธุชนท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่บ่ประมาทในบุญหมั่นขวนขวายหาบุญเล็กๆน้อยๆสั่งสมเอาไว้กับตนกับตัวแห่งท่านสุดท้ายที่สุดแล้วท่านก็จะได้พบกับความสุขความเจริญความแช่มชื่นความเบิกบานในจิตในใจของท่านนั้นเรียกว่าบุญขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้รับชมรับฟังอย่างรายการสาระธรรมนำสุขในวันนี้ให้มีความสุขความเจริญประกอบไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิทานธนสารสมบัติเหมือนกันกู้คู่กู้คนเคาะยากกังวลฮือถอยหนเคลื่อนย้ายอย่าเตียวต้องฝ้ายมาลุมเหมือนหยาดแห่งน้ำตกใส่โกสุมดวงดอกปทุมบติดอยู่ได้กำศาสนาองค์คำที่ไว้ฮือลุ่งเรืองไปอย่าละฮืออยู่ตามศีลกินตามธรรมะสนุกชื่นหน้ากันไปใจยาจะนะกาแม่นไขมานอยู่สุขสำราญเหมือนกันตัวหน้าเหมือนกันกูคู่ในคนเน้อสาธ
สาธุครับ
ุ
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการสารธรรมนำสุขนะครับต้องกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระปลัดสตายุธรรมทีโปเลขานุการเจ้าคณะตำบลปิงโค้งประธานพระนักเทศทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สามนะครับและเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์ตำบลแม่นาอำเภอเจียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้มาสนทนาธรรมกับเราในวันนี้สาธุครับ
สาธุเจริญพร
คุณผู้ชมครับวันนี้รายการสาระธรรมนำสุขเวลาเสี่ยงให้แล้วนะครับไผ่ตีแม่แอลเจียงดาวสามารถแวะมาสักการะแล้วก็แม่แอลได้นะครับว่าว่ามีอันพระนอนด้านหลังก็จะเป็นวิวงามขนาดเลยนะครับก็แวะมาได้ก่อนติจะเข้าไปในตัวอำเภอเจียงดาวของเฮานะครับเฮาจะปะกันไหมครับรายการสาระธรรมนำสุขเวลาตีห้าจนถึงเวลาตีห้าเกิงดิจิทัลทีวีหมายเลขสิบเอ็ดและเพจ NBT North ครับวันนี้ผมเองนรินทร์ใจมโนพร้อมกับทีมงานขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วปะกันใหม่สวัสดีครับ